ทานยามาหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องปวดเมื่อยปวดเข่าปวดอะไรพวกเนี้ย แต่มีวันหนึ่งเพื่อนผมแนะนำมาให้ลองเอายาสองตัวนี้ไปทานดิ ผมหลังจากนั้นผมก็เอาไปทานแล้วก็ผมก็หยุดยาอื่นแต่ประคองกันไปเรื่อยๆ หลังจากทานยาตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ร่างกายผมที่เคยนั่งและง่วงเหงาหานอนแล้วก็เดินตีกอล์ฟไม่ค่อยไหวขึ้นบันไดไม่ค่อยไหวเนี่ย ตอนนี้ผม 90% แข็งแรงขึ้นชื่อ
พระยาทอง
พระยาทอง
ครับ
2 ขวด ใช้ได้ผลดีมาก แต่อย่าเชื่อผมคุณต้องลองทานเอง
มันตอบ
ช่วงแรกที่ผมก่อนทานเนี่ยมันรู้สึกว่านอนก็ปวดตัว ปวดเมื่อยเช้าก็ไม่อยากตื่นนั่งที่ไหนก็เหมือนซึมจะหลับเหมือนคนไม่ค่อยมีแรงแต่พอหลังจากทำนี่สมองผม work ขึ้น แล้วก็นั่งที่ไหนก็มีความสุขให้ร่างกายเรา มันตัวเราเบาแล้วก็มัน เกิด active มันทำให้มีกำลังขึ้นอ่ะมันมีกำลังใจขึ้นดีกว่าทุก คือตอนนี้ผมอายุก็70กว่าแล้ว77 78แล้ว ผมได้ยาตัวนี้เข้าไปเนี่ย อาจจะให้ผมได้ถึง100 กว่าปี